ສະບາຍດີ สวัสดีครับผม Hello everyone, welcome to Dirk channel again. I'm here at uh, ສວນລາດແລງ or ລາດລາດແລງ garden uh, or we sell the all the food. Yeah, you can tell, you can say food garden. Yeah, when you buy the food around here and you can sit down and eat, yeah, on the table if you have the seat. Yeah, let's go walk a little bit what they have นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่สวนลาดแลงเอ่อหรือว่าเขาเอิ้นว่าลาดแลง Garden ก็แม่นขายอาหาร การกินเนาะพี่น้องเนาะขายอาหารการกิน คนนี่หลายหลายหลายซุมื้อเขาเลยเออมื้อนี้เป็นวันจันทร์เด้อเออเป็นวันจันทร์เนาะก็สิย่างเลาะกันหน่อยนึงเนาะแล้วก็จังสิซื้ออาหารอ่า ไปนั่งตั้งเนาะว้าวอันนี้ก็ <laughs> เพิ่นขายอย่างนี้หลวงพระบางเบี้ยว้าว อันนี้เป็นหลวงพระบางเบียร์นะคือเด้อเบียร์ของหลวงพระบางเนาะอันนี้เพิ่นจะขายหลายประเภทเครื่องดื่ม เบียร์ประเภทเบียร์เนาะก็มีอาหารพร้อมตำและยำเนี่ยอันนี้ห้านบุฟเฟ่อาหารตามเมนู ว้าว
บุฟเฟ่เด้อแต่นี้บุฟเฟ่จานหนึ่งสาวห้าพัน
ว้าว โอ้ตอนนี้จานหนึ่งสองห้าพันกีบพี่น้องเนาะ
หนึ่งสาวห้าพัน
ว้าวบุฟเฟ่อ่ะกลับมาใหม่ This buffet only twenty-five thousand kip. Buffet, that mean you all you can eat, alright? Yeah, wow. อันนั้นห้านติบข้าวคนไหนที่เป็นอาหารลาวเนาะอาหารลาวห้านติบข้าว This is Lao food สบายดี สบายดี <laughs> โอ้ว้าว <laughs> คือข้าพเจ้าเหรอเนาะผู้หญิงอยู่ลาวนี่บ่บ่อายกล้องนะคะเด้อก็เจ้าเห็นกล้องก็เจ้ายกมือใส่รถเนาะ <laughs> ตัวนั้นห้านอาหารอีเม่ Mom Food Mom's Food อีเมโอ้ห้านอาหารอีเม Mom Food ว้าว ทุกห้านจะมีเบียร์ขายเขาหน่อยทุกห้านจะมีเบียร์ขายเด้อนี่ก็เบียร์อีกเนาะกับนี่ครัวครัวคนครัวคนลาวว้าว Lao Kitchen, Lao food, Thai food, Asian food, vegetarian food. ว้าว อาหารลาว ทุกห้านจะมีเบียร์ขายเนาะตัวนี้เป็นอย่างห้านเอ่อ vegetarian food โอเค อาหารเจเขาหน่อยอาหารเจเขาเนี่ยนี่ห้านกันเองห้านกันเองเนาะก็เป็นกันเอง ว้าว ก็แบบลาวๆเบิดเขาหน่อยนะแต่ทุกห้านต้องมีเบียร์ขาย ว้าว ຮ້ານອາຫານປ້ອມປ້ອມອ່າປ້ອມປ້ອມ restaurant <laughs> ບໍ່ປ້ອມປ້ອມເປັນຫຍັງປ້ອມປ້ອມນີ້ <laughs> ຊື່ລູກສາວ ໂອ້ຊື່ມ່ວນແທ້ວ້າວຊື່ຕ່າງປະເທດໄດ້ນີ້ນະ <laughs> ປ້ອມປ້ອມວ້າວນະຄອນເນາະເວທີນີ້ນີ້ເພິ່ນຈະອ່າຖ່າຍທອດອ່າວິວໃຫ້ເບິ່ງເນາະວິວກັບອ່າເມືອງຫຼວງນີ້ລະແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຂໍ້ມູນມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າຈະເສບແຕ່ອ່າສຸກເສົາອາທິດເນາະຈະມີດົນຕີເສບສົດ ຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າເມືອງຫຼວງພະບາງນີ້ນະຄອນຫຼວງພະບາງສອງເທື່ອແລ້ວ ກໍບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ຟັງສຽງສົດເນາະເບິ່ງໜ່ອຍພີ່ນ້ອງຄົນນະ Wow, look at that. ເຕັມຊຸມື້ໆເນາະສະຫຼາຍກັບຄົນຕ່າງປະເທດແຕ່ຂ້າງໃນເນາະໄທເພື່ອນບ້ານເຮົາກັບຄົນ.